สื่อธรรมะพ่อครูตอน มีบ้านอยู่เป็นอนาคามีได้หรือไม่
กราบนมัสการพ่อท่านที่เคารพและศรัทธายิ่งลูกได้ฟังธรรมพ่อท่านแล้วเข้าใจเป็นส่วนมาก มีบางอย่างที่ยังสงสัยอยู่บ้างเช่น พ่อท่านบอกว่า คนบ้านราษฎร์หรือชาวชุมชน ที่เข้ามาส่วนกลางแล้วนี่เป็นภูมิของอนาคามี ลูกก็สงสัยว่า และคนที่ มีบ้าน นะคนที่มีบ้านของตัวเองในชุมชน ถือว่าเป็นอนาคาด้วยไหมคะ นะ ก็มามีบ้านได้มีสตังมาจะมาปลูกมีบ้าน แต่ว่าเราไม่ได้ยึดว่าเป็นบ้านของเรา เรามีแล้วก็ทางส่วนกลางมีที่มีทาง ให้เราใช้ทุนของเราปลูกลงไปและเราก็ไม่ได้ยึดติดว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเรา แต่ถึงอย่างไรเราก็มีสิทธิ์มีส่วนที่จะอยู่ นะเราก็อยู่กับพักของเราไป ใครจะมาอยู่บ้างใจเรา จะเป็นอนาคามีหรือไม่เป็นอนาคามีก็อยู่ตรงที่ใจเราว่า อ้าวถ้าเผื่อว่าใครเขาจะมาละเมิดหรือละลาบล้วงบ้านเราบ้างหรือ ก็ยินดีที่จะใครๆจะมาพักที่บ้านเรา ถ้าใจอย่างนั้นมันก็เป็นใจอนาคามีได้ นะ ถือว่าเป็นบ้านอนาคามีด้วยไหมครับเพราะยังมีบ้านอยู่ ก็ไม่เป็นไรนี่ก็มันก็ดีก็สะดวกเหมือนอย่างอาตมาก็ยังมีที่ ที่เขาจัดสรรให้จะดูตรงนั้นตรงนี้ และอาตมาก็ต้องอยู่ที่ตรงนั้น อย่างอาตมาอยู่ประจำชั้นสี่อย่างเงี้ยก็อยู่ ก็เหมือนกันคุณก็อยู่บ้านหลังนี้อะไรอย่างงี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ ต้องละบ้านไปอยู่ส่วนกลางไหมคะเอาเราก็คงเข้าใจแล้ว ลูกเคยคิดจะขายบ้านไปอยู่กับส่วนกลางเหมือนกัน เนาะคิดจะขายด้วยเนาะ แต่ลูกมีปัญหาเรื่องการนอนค่ะ คือถ้าคนมากๆหรือมีเสียงดังนอนไม่หลับ เมื่อนอนไม่หลับก็เสียสุขภาพจึงเลือกที่จะรักษาสุขภาพโดยการมีบ้านไว้นอนให้หลับไป มีเหตุผลนะมีเหตุผล จะได้ไม่จะได้มีแรงปฏิบัติธรรมกัน โอ้นอนมันจะนอนไม่หลับมันไม่มีบ้านเนาะนั่นเหตุผลมันใหญ่ดีเหมือนกัน แบบนี้ถือว่าติดสบายด้วยไหมคะ มันก็จะว่าก็ใช่มันก็สะดวกดีเนาะ เอา เอาละก็ผ่านไป อีกอันหนึ่งบอกว่าลูกได้ฟังธรรมเกี่ยวกับการเมืองต่างประเทศที่มีการโกงน้อยมาก หรือไม่โกงเลย เช่นเดนมาร์กสวีเดน นักการเมืองที่เป็นที่ไว้วางใจจากประชาชนมาก ประชาชนก็มีภูมิธรรมในการเลือกคนดีๆไปปกครองประเทศ ทั้งๆที่เขาเป็นประเทศแบบเทวนิยม ลูกจึงสงสัยว่าประเทศเรามีพ่อท่านว่าที่พ่อท่านว่ามีภูมิโลกุตระ ทำไมจึงเลือกนักการเมืองเร็วๆเป็นส่วนใหญ่เข้าไปบริหารประเทศคะ ก็แสดงว่าประชาชนของเราภูมิจิตไม่ถึงความดี แต่ข้ามขั้นไปเป็นภูมิโลกุตระเลย ถ้าธรรมะเป็นขั้นตอนลาดลุ่ม การจะมีภูมิโลกุตระได้ก็ต้องผ่านการเป็นคนดีไปก่อนหรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็นเช่นไรคะจู่ๆก็สงสัยแบบนี้ค่ะ คือคนเรานี่นะ จะเป็นโลกุตระหรือเป็นโลกียะก็ตาม คนโลกียะเนี่ยที่มันมีกิเลสเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ด้วยทั้งนั้น ในประเทศไทยมี ศาสนาพุทธที่พิเศษตรงที่มีโลกุตระ แต่แน่นอนมันก็มีโลกียะอยู่ แล้วตัวบทบาทที่แสดงความไม่ดีเนี่ย คือพวกโลกียะ พวกมีกิเลสจัด มันก็ขยันที่จะแสดงกิเลส ขยันที่จะแสดงออกจัดจ้าน มันจึงเห็น นะแต่เราจะไปดูที่ตรงนั้นทีเดียวไม่ได้เราดูที่องค์รวมว่า องค์รวมของประเทศสงบไหม คุณว่าขณะนี้ประเทศไทยเราสงบไหม อาตมาว่าประเทศไทยเราสงบดีมากเลย แต่แน่นอนพวกที่มีกิเลสมันก็ต้องแสดงกิเลส นะ และยิ่งมีกิเลสพวกที่เศษเศษเหลือๆนี่ก็เป็นคนมีกิเลสที่สูงมีกิเลสที่แรงในตัวเอง มันก็เลยเด่น มันเด่น นะเหมือนพวกมีกิเลสมากๆนะมันก็จะแสดงออกมา ให้มันเว่อร์ๆอย่างพวกกระเทยอย่างนี้เป็นต้น มีกิเลสซับซ้อนมากหน่อย ก็จะแสดงอะไรออกมาเว่อร์ๆต่างๆนานาไป ออกมาอย่างที่เห็นเห็นกันนะ อ่า และพวกนี้จะมีความ เฉลียวฉลาด แต่เฉลียวฉลาดที่ประกอบไปด้วยกิเลส เฉลียวฉลาดแสดงปรุงแต่งเรื่องราวอะไรออกมา ปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เว่อร์เว่อร์หรือเด่นเด่นน่ะเด่นเด่นชัดๆจะเห็นได้ไหม นั่นน่ะ มันก็เป็นธรรมชาติที่เราเลยสะดุดตา นะมันก็สะดุดตามันธรรมดา นะแต่โดยองค์รวมแล้วอย่างที่แนะนำไปแล้วแต่องค์รวมมันเป็นไปได้ดีแล้วจบ พวกนี้มันก็เป็นแบบนั้นนะ นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ เมืองไทยเนี่ย มันมีแกนของความสงบ สบาย ก็ดูสิกระแส ความรู้สึกของต่างชาติความรู้สึกของภายนอกเขาเนี่ยโพล บอกว่าประเทศไทยนี่โอ้โห ได้รับค่าความสงบได้รับค่าความ น่าอยู่น่ามาเที่ยวอะไรอะไรสูง ถึงขั้นเป็นที่หนึ่งเป็นที่ อยู่ในอันดับต้นๆใน ในท็อปสิบหรืออะไรต่างๆพวกนี้ กับสังคมโลกเขาหมดเลย แต่คนที่มองตื้นๆว่าเมืองไทย ไม่เรียบร้อยไม่สงบดี เพราะไปเห็นเศษเศษพวกนี้โดยไม่เข้าใจองค์รวม ก็ต้องเทียบองค์รวมก็ มีปฏิกิริยาให้เห็นแม้จะเด่นๆชัดๆแจ๋ๆแรงๆแต่มันก็เป็นลักษณะของกิเลสตัวเบ้อๆตัวเด่นๆมันก็เท่านั้นเองอย่าเข้าใจผิดสิอย่าหลงผิด นะต้องเทียบคู่ขององค์รวมกับ ส่วนย่อยเสมอให้ได้ นะ แล้วเราจะรู้ค่า ค่าที่ใช้ได้แล้ว โลกจะไม่ให้มีสองอย่าง จะไม่มีความขัดแย้งกันไม่มีอ่ะ ไม่มี นั่นมันเป็นธรรมดาธรรมชาติ นะ
คืออย่างนี้ครับพระท่าน
นะ
ผมขอแสดงความเห็นร่วมด้วยนะครับ
เอาเลย
คือคนอโศกเรานี่บางทีก็ยังชอบมองว่า คนโลกีน่ะทำความดีได้ขนาดหนึ่งถ้าอย่างนั้นคนชาวโลกุตระก็จะต้องทำความดีได้มากกว่าคนดีซึ่งผมว่ามองมองไม่ถูกครับ เพราะว่าอย่างประเทศสวีเดนหรือประเทศ อะไรเดนมาร์กที่ว่าเนี่ย เขาใช้ระบบ บังคับ ส่วนประเทศไทยเรานั้นเนี่ย มีโลกุตระจริงแต่ก็ให้อิสระเสรีภาพครับท่าน
อิสระมีอิสระอยู่มากให้อิสระมากประเทศไทยอิสระมาก
งั้นการให้อิสระเสรีภาพจึงไม่สามารถจัดการให้เป็นครรลองเดียวกันได้
อืม
มันก็เลยเห็นผลต่างกันครับ
ใช่ใช่เขามีกฎมีข้อบังคับ เขาอะไรอะไรกฎหลายเยอะหลายอย่างนะแม้แต่ภาษีเนี่ยเขาเสียตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งมันมีข้อที่เขาต้องเกรงกฎระบักกฎหมายเกณฑ์ของประเทศอะไร เขาก็เลยสงบได้เพราะถูกกำกับด้วยกฎหมายพวกนี้ นะไม่เช่นนั้นมันก็อยู่ไม่ไม่รอดนะ มันมีเงื่อนไขหลายอย่าง คุณซึ้งซื่อวิเชียร ขอกราบนมัสการพ่อท่านโดยสุดเสียงกล้าวครับ ตอนนี้เป็นเวลารณรงค์การหาเสียงในการจะเลือกตั้ง ถึงผมจะได้ลงสมัคร นะถึงผมจะได้ลงสมัครสมาชิกพรรคสัมมาสัมมาธิปไตย แต่ผมก็จะไปลงคะแนนให้พรรครวมไทยสร้างชาติเขาสมมุติว่างั้นนะ ถึงแม้ว่าเขาจะลงสมัครในพรรคสัมมาธิปไตยแต่ผมจะไปลงคะแนนให้พรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกต่อไปอีก แต่ถึงลุงตู่จะได้รับหรือไม่ได้ไม่ได้ก็ตามผมก็จะไม่ทุกข์ไม่สุขกับเขา เพราะงานหลักของผมคือการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมตาม ของพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพ่อท่าน ด้วยการอ่านจิตใจอ่านจิตอ่านใจให้เป็นปกติมีความเพียรอยู่เป็นปกติสุข ถึงลุงตู่ไม่ได้ ก็จะมีท่านอื่นขึ้นมาแทนก็ดูกันต่อไปครับ กราบนมัสการพ่อท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ใช้ได้นะการเข้าใจและก็การทำจิตใจของเราอย่างเข้าใจเหตุผลเข้าใจเหตุปัจจัย นะเข้าใจว่าสิ่งที่มันต้องเกิดต้องเป็นอย่างนี้งี้แล้วก็ สรุปรวมค่าแล้วจิตเราสบายจิตเราสงบแต่เรารู้ว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้เทียบกับอันนี้อันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันก็เป็นธรรมชาติธรรมดา เราก็ไม่ไปที่ แม่ไปชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้มากกว่าอันนี้อันนี้เป็นเชิงทะเลาะกันในจิตเราตัวเองเราไม่มีจิตทะเลาะกันเองแต่เรารู้ความไม่เท่ากันความแตกต่างกัน แต่มีความเสมอสมานกันอยู่ ใช้ได้นะก็ใช้ได้นี่แหละคือการศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วจิตใจของเรา จะไม่เดือดร้อนแล้วทุกอย่างมันก็ต้องมีธรรมชาติของความแตกต่างกันที่จะอยู่ร่วมกันอย่าง สามัคคี อยู่กันอย่างเป็นไปได้ มีประโยชน์คุณค่าซึ่งเราจะไปห้ามหรือไปบังคับจิตใจ ไปบังคับ คน ให้มันมีอย่างที่เราต้องการมันเป็นไปได้ที่ไหนล่ะ เป็นไปไม่ได้ นะทำใจอย่างนี้ ก็ถือว่า ก็จบแล้วนะ ถือเป็นทำใจอย่างนี้ได้นี่อาตมาว่าจบละ ใช้ได้แล้ว นะ อ้าวทีนี้มาถึงพวกเรา มากันมีศิษย์เก่า มี พวกเรา ยอส เยาวชนอโศกสัมพันธ์ ซึ่งเราเป็นประเพณีของเราที่มารวมกัน การรวมกันเสมอมาร่วมกันมี วาระที่มาร่วมกันอย่างเงี้ยดี นะเป็นความเจริญของมนุษยชาติที่เป็นสังคมที่ ระลึกถึงกัน รักกันเคารพกัน นะแล้วก็ช่วยกันเกื้อกูลกันอนุเคราะห์กัน นะไม่วิวาทกันสามัคคีกัน นะเป็นเอกภาพ แล้วก็ลงตัว สมบูรณ์และ สบายอย่างนี้แหละ มันเป็นเรื่องเป็นผลสำเร็จของ ชาวอโศกเรา นะพวกเราก็จะโตไปข้างหน้าต่อไปก็นี่แหละ ก็มีลูกมีหลานมีลูกมีเต้าอะไรก็มากัน อย่างที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ชาวอโศกเราทำงานมาอาตมาทำงานมาห้าสิบปีเนี่ย มันลงตัวหมดแล้วมันดีแล้ว อ้าวทีนี้ก็มาตอบแต่ละคนนี่เขียนปัญหามา มีอะไรบ้าง นี่จะอีกชั่วโมงสามสิบสามนาที นี่ก็มีปัญหาอยู่จะว่ามากก็ไม่มากน้อยก็ไม่น้อย และอาตมาจะตอบให้มัน หมดเวลาก็ได้จะเหลือเวลาก็ได้ อ้าวตอบใบแรกเลยบอกว่ามหกปีนี้จะได้รับกรดจากหลวงปู่ไหมคะ อาตมาไม่ได้กำหนดหมายกับเรื่องนี้เลยจะได้รับกรดไหมเนี่ย
ครับขอให้แจกอยู่ครับ
ฮะ
ครับ
ฮะ
ก็ให้พ่อครูแจกครับ
ทำกรดมี มีอยู่
ครับปีนี้กฎปีสุดท้ายครับปีหน้าเขาจะให้เต็นท์
อ๋อปีนี้ปีสุดท้ายด้วยเหรอ
แล้วปีนี้มอบกฎให้สุดท้ายเพราะว่าบางคนยังได้กฎอยู่แล้วยังสั่งทำไม่ทัน ก็บอกว่ากฎฝึกศิษย์เก่าเอาไปแล้วก็เอาไปคืนมันก็มีอะไรก็มีไม่ได้ใช้
เออ มันเป็นประเพณีของเรารับกรดเนี่ยเรามีมาโอ้ยนานหลายสิบปี อ่าถือเป็น มันเป็น ใช้ศัพท์โลกโลกนะมันเป็นเหมือนของขลังขลังอะไรอย่างหนึ่งเหมือนกัน อ่าที่เราเห็นว่าเป็นเกียรติหรือเป็นความรู้สึกสัมพันธ์ที่มัน ลึกซึ้งอ่ะ เราก็ทำกันมานาน ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ อ่าก็มีก็รับมันมีอยู่ก็ทำไปก็ทำอาตมาไม่ได้กำหนดหมาย นะไม่ได้กำหนดหมายว่าเมื่อไหร่ นะจะมีอะไรอะไรอย่างไรเมื่อไหร่อาตมาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกำหนดหมายอะไร อยู่กันวินาทีต่อวินาทีใครบอกว่าอันนี้มีอันนี้แล้วอันนี้จะทำอันนี้อ้าวก็ทำ ไม่มีอันนี้ก็ต้องให้พวกเรา ปัจฉา ปัจฉาสมณะ อยู่ใกล้ชิดจริงๆก็สามรูป อยู่ข้างๆอีกสี่รูป ช่วย ช่วยอันนั้นอันนี้ไป แทบจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะเดี๋ยวนี้
สื่อธรรมะพ่อครูตอน มีบ้านอยู่เป็นอนาคามีได้หรือไม่